ส่วนที่มุกดาหารก็มีอีกหนึ่งปัญหาใหญ่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ครับลูกชายข่มขืนแม่ตัวเองครับ นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจสภ.ดงหลวงที่มุกดาหารนะครับควบคุมตัวนายสิทธิชัยวัย 35 ปีเป็นลูกชายไปชี้จุดประกอบสำนวนคดีครับหลังจากที่เขาไปข่มขืนแม่ของตัวเองวัย 55 ปี คือคุณแม่เข้ามาแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกลูกชายข่มขืนกลางดึกของวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ขณะที่กำลังชี้จุดประกอบสำนวนคดีพี่ชายของคนก่อเหตุก็มาดูนะฮะแล้วก็ปรี่เข้าไปต่อยน้องชายของตัวเอง ฝั่งคุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ครับหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้น มีผู้ชายคนที่มาขืนใจคุณแม่คือตอนแรกคุณแม่ยังไม่รู้ว่าเป็นลูกชายนะฮะ เขาวิ่งเข้าไปในอาบน้ำในห้องน้ำก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาไปนั่งรอก่อนที่จะเห็นว่าคนที่มาขืนใจตัวเองคือลูกชายของตัวเอง ซึ่งตอนนั้นลูกชายไม่ได้มีท่าทีที่กลัวหรือว่าตกใจ
อืม
พอขืนใจแม่เสร็จขึ้นไปนอนที่ชั้น2ของตัวบ้าน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่คุณแม่บอกว่ามันไม่ได้ ไม่ยอมให้อภัยลูกชายเด็ดขาดครับ
พูดบอกว่าแม่ไม่ใช่แม่แท้ๆของเขาพูดอยู่ไหนแม่
เออเขาว่าบ่แม่นแม่พ่อก็บ่แม่นพ่อเป็นแม่เลี้ยงแม่นี่อุ้มท้องก็ได้8-9 เดือนทุกข์ลำบากสำใดเลี้ยงเข้าขอเข้าหาตะเก่านะบ่แล้วยังมาเฮ็ดในนี้เสียใจ ให้มันติดคุกให้ตลอดชีวิตจนมันบ่ได้ออกมาพุ่นละ
ถ้าเขามาขอโทษแม่
แค่มาขอโทษแม่ก็บ่ให้อภัย
เจ้าตัวปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้กระทำตามที่ถูกกล่าวหาเขาบอกเขาจำได้แค่ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับเดี๋ยวคงต้องรอผลการตรวจร่างกายแล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มายืนยันเพิ่มเติม พอไปคุยกับเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านบอกว่าสิทธิชัยคนนี้อยู่บ้านกับหลาน2คนและคุณแม่ พ่อและพี่ชายเนี่ยจะอยู่ที่สวนยางพาราก็จะกลับมาที่บ้านเป็นบางครั้งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมสิทธิชัยก็ทำร้ายพ่อจนพ่อต้องออกนอกบ้านไป และล่าสุดมาขืนใจคุณแม่และเห็นบอกว่า มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยก็ไม่แน่ใจว่านี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุทำให้เขา คุมตัวเองไม่ได้แล้วไปขืนใจคุณแม่นะฮะ
ครับผมก็
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ